รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคน ไอ้ยะเหมือนพี่เบิร์ดเลย โอ้โห สวัสดีครับ นี่คือรายการ Dino Gaming นะครับ เป็นรายการที่คำว่า no นั้นไม่ใช่คำว่าไม่เป็นคำว่ารู้ต่างหาก หายไปนานเลยกับเกมนี้นะ <laughs> หายไปนาน หายไปนานเงียบกลัว มีคนขอร้องกันมา เออ เล่นมั่งเหอะเกมเนี้ยนะ ก็ ก็หายไปนานจริงอะนะ เพราะว่า มัวแต่ทำงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่นะ ไม่ใช่หรอกนะ หาที่ไปไม่เจอ <laughs> นะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานนะ ก็ กับเกมนี้นะ เพราะว่าเกมเนี้ย มันหาทางไปไม่เจอจริงๆอะ ยอมรับเลยนะ ยอมรับว่าไปไหนไม่เจอเนี่ย ตอนนี้เขาร้านค้าไปทำหาอะไรไม่รู้ ที่นี่มีอาจจะ เนี่ยผมกำลังหาที่ไปเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าผมตอนนี้ผมหาทางไหนไม่เจอเลยอ่ะ เอ้ยไม่ว่าเป็นช่วงนี้เป็นหวัดด้วย ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับนะ อย่ามัวแต่เล่นกันสงกรานต์อ่ะ สงกรานต์ผ่านมาแล้วลองงานวันไหลอย่างเดียวกูอ่ะ <laughs> งานวันไหลพระประแดง <laughs> นะ เนี่ยผมกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย เดี๋ยวหาเดี๋ยว ผมผมหายไปเนี่ยไม่ใช่หรอก หาทางไปไม่เจอ นะ ผมก็พยายามหาทางไปอยู่หลายรอบอ่ะ ยังไงไม่รู้ว่าผมหาทางไปไม่เจอ เออ ผมก็เลยไม่ค่อย ผมก็เลยไม่ค่อยได้แคส ผมก็พยายามหาไปเรื่อย แต่ผมไม่ได้เซฟจุดไว้ไงนะ ก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานครับผม ฮิว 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 อย่าเพิ่ง โอ้ย ฮิวตัวเองเหอะ ฮิวให้ตัวเองเหอะ สงสาร จะตายห่า ฮิวตัวเองเหอะ โอ้ ชวิง เมจิกก่อน เออ มา ฮิว ฮิวให้เพื่อนมั่ง มึงจะมานอนแองแมงอะไรตรงนี้ มึงนอน มึงง่วงก็กลับไปนอน นะ มึงง่วงก็กลับไปนอนที่บ้าน บ้านมึงอยู่ใกล้แค่นี้เอง ตรงสวนต้นไม้น่ะ มียงมียาน่ะ ไปกินซะ โอ้โห เออทับ มึงเกทับเลยหรือ เออ มึงแช่แข็งไปเถอะ นะ ไป ตายยัง ตายไหม ไม่ตายด้วย อีไม่ตายใช่ไหม อีดี มันซะเยอะนอนต่อ โอ้ กูละเซ็งกับมึง อี เอาไปกินสักเป้งสองเป้งเลยไปตายยังตายยังมันยังไม่ตายอุ้ยโดนแบตแบนอีกแล้ว ฮิวฮิวฮิวด่วนฮิวฮิวให้กูด่วน มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดไม่ฮิวเนี่ยแล้วก็อี magic เป้งเรียบร้อยตบมือ <laughs> ตบทำไมไม่รู้ ตบไปก่อนนะ ตังเริ่มเยอะแล้ว บริจาคใช่ไหม พูดเรื่องพูดเรื่องตังทีไรผมนึกถึงเกมนี้ไม่ได้ อยากผมผมนึกถึงเกมนี้ทันทีแหละถ้าเกิดพูดพูดถึงตังนะ Everybody Marble นะ ช่วงนี้ช่วงนี้เล่นติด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 จริงๆอะ ติดจนแบบว่า ลืมพูดเปิดรายการอะ <laughs> นึกออกว่ามาถึงเพื่ออ่ะเริ่มเลยอ่ะไป อ่ะไปไปเสร็จปั๊บอ่ะ มาถึงมาถึงใกล้จบคลิปแล้วพี่ผมลืมพูดเปิดรายการอ่ะ <laughs> ชิบหาย เลยยำเลยกูโอ้โห แล้วนี่ให้ไปไหนอ่ะ ต้องเดินไปทางสว่าง อย่าบอกนะให้ไปท่าเรือผมไม่ค่อยเข้าใจเออ ให้นายสองคนอ่ะมานี่หน่อยมาพักโรงแรมกับฉันไหมไม่พักครับเออ เฮ้ยนายสองคนอ่ะแต่จะนอนง่วงนอนไงไหมมาพักโรงแรมกับฉันไหมกูไม่นอนไปแล้ว item ดู item ก่อนนะ อาจจะ เอ้ยโหมีปืนอยู่ข้างบน ฮู้เออขอโทษครับบรเคน เย็ดเคปืนแม่งแรง <laughs> ปืนแม่งแรงเกิน กูแอบเข้าไปหน่อยไม่ได้เลยไงครับ เฮีย ยาดองถุงหนึ่ง เฮ้ยยิงเหรอเฮีย เฮีย เฮียถุงยางกอง กูคุยกับมึงยังมายิงกูอีก แล้วกูจะหันไปยังไงเนี่ยหัน สงสัยเลขหกเสีย อ๋อหันละหันละ เออคุยกูหน่อยฮู้อาจจะ Don't you say just โอ้โห ตกลงมึงไม่ขายของให้กูใช่ไหมฮะจะได้กูก็ไม่ได้ซื้อกูไม่อยากจะซื้อของมึงเท่าไหร่หรอกนะ พอดีกูจะตายห่าอยู่แล้ว <laughs> โอเค ต้องเอ้ยดูเซลล์ก่อนเซลล์ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน save ก่อน save ก่อน มึงอย่า lag สิ โดนด่ามาอีกแล้วหูโอ้โห ตกลงเมืองนี้มันเป็นหาอะไรกัน เอออย่าขายอย่าขายของดีของดีนะ กูขายดีปะวะ อย่าเลย มึงอย่าด่ากูอีกนะกูไปละ นะกูไม่อยู่ให้มึงด่าหรอกนะ ไป ที่นี่ที่ไหน ปึ๊บไป โอ้โห ขายของขายของขายของต้องกินต้องแวะต้องแวะต้องแวะ นั่งเลย มึงจะแดกอะไรดีครับเออเอา อะไรดี อะไรช่างแม่ง <laughs> สุ่มๆเลือกไปแล้วกัน บี บี คิว เนี่ยนะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเจ็กจิสอะไรมันนะช่างแม่งเถอะกูรวยทำไมมีตั้งสี่พันกว่า just you อ่ะป่ะ just up เราสักครู่เราสักครู่ อิ่มยังวะ ออกไง <laughs> ออกไง โอเค กินแดกแดก แดกโอเคอิ่มแล้ว no comment โอเคไป ไม่จ่ายตังค์กูชักดาบเลยมึงนะ นี่สงสัยมานี่มันท่าเรือใช่ท่าเรือป่ะมีสมอเนี่ย สมอปักหัวสมอปักหอ เออ ที่ที่ใด ก็ร้านค้านี่หว่าเสื้อผ้านะผู้หญิง เราคลิปนี้ผมสงสัยว่าผมต้องไอ้นี่แล้วล่ะอย่างเดียวเลยนะ ผมต้องหาทางไปอย่างเดียวไม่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 ไปไหนหรอกหาทางไปให้จะหาทางไปให้รอดก่อนเถอะนะ Hey boy you sure ก่อนโอ้ทำไมฮะ อือหือ ใครนอนให้ท่าอยู่ตรงนี้ <laughs> Welcome มึงนอนให้ท่ากูจังเลย เดี๋ยวกูก็ซ้ำแม่งเลยยาลาไนก้าเนี่ยกูชอบนะ <laughs> เมื่อ part ที่แล้ว part ที่เท่าไหร่วะ part ที่ห้า part ที่ห้า คุณดิชันนารี นะก็ พามาเยอะแยะนะก็ ก็ไม่มีช่วยหาอะไรเลย หืม อะไรไม่รู้ช่างแม่ง เฮ้ยมึงอะมึงไอ้มึงอะ มึงหันคุยกูหน่อยสิ เฮ้ย yes to me ทำไม ทำไมทำไมกูอ่านกูอ่านไม่ออกหรอกกู to me กูกู to ไว้ก่อนกูตอบ yes ไว้ก่อนอะนะ กูอยากมีเรื่อง <laughs> นะกูพักก็ได้วะ กูนอนก็ได้วะ Welcome อ่ะ กูนอนก็ได้ อ่ะกูนอนละอ่ะ กูนอนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะกูอยากรู้เหลือเกิน แต่แต่สิ่งที่กูพูดมาทั้งทั้งหมดเนี่ยอยากจะรู้ว่าอย่างเดียวนะ <laughs> อยากรู้อย่างเดียวนะกูเปิดมายังวะ <laughs> พูดมาตั้งนานอยากรู้อย่างเดียวเปิดมายังวะ โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคมา ห้องน้ำ ป้าต้น กูเพิ่งออกมาจากเมื่อกี้มึงไม่ต้องมาเชิญชวนกูหรอกนะ ห้องกูรู้ว่าห้องมึงว่างมึงไม่ต้องมาชวนกูหรอก ไปแล้ว อะไรเรื่องหนากูต้องเดินห่างห่างมึงละห่างมึงละ ดีอย่างห่างเหินเดินอย่าห่าง นะ กูอยู่คนเดียวเหมือนเงียบเหงาอือหือเย็ดเค อาชิบหาย เฮ้ย ที่นี่ที่ใด มีแต่ภาษาญี่ปุ่นอด นี่มัน มึงต่อยกับบัวขาวเปล่า มึงต่อยกับบัวขาวเปล่า กูไม่เห็นมึงทำอะไรเลยนอกจากมึง up and down มึงมายาอะไรไนก้ากูมานะ มึงมายาอะไรนะยาอะไรไนก้ากับกูนะ ตอนนี้กูพูดจนลิ้นพันมาแล้วเนี่ยนะ โอ้ ร้าน มึงทำอะไร มึงอยู่นิ่งๆเป็นปะวะเฮ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเงือบแป๊บนึง อาจจะ say you อ๋อ ห้ามดูห้ามดู looking มึงชักว่าวอยู่แน่นอนแน่นอนอ่า อันนี้ทำอะไร item a bed อ่ามึง เฮ้ยกันเฮ้ยกูไม่ กูเล่นสาย อาเชอร์ดีกว่าลืมลืมลืมโทษโทษโทษ โทษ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  นะ อื กูเข้าร้านได้ด้วย นะ เอ่อ เนี่ย มาถึงนี่ละ ไม่รู้ไปไหน เราต้องเล่นต่อไป เพื่อคนดูแล้วแฟนๆ ขอให้ขอให้ครบ ขอให้ครบร้อยซับก็พอละ <laughs> ขอให้ครบร้อยซับใน YouTube ก็พอละนะ เอนจี้ อะไรอ่ะ อ่ะ อเวนเจอร์ ต้องเล่นต้องเล่นครับ ถ้าเราเราเราอยู่ที่นี่แล้วเราต้องเล่นครับ เข้าเกมแล้ว เกมมันเสมือนเสมือนกับชีวิตหนึ่งของเราครับ เราเราอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย ถ้าเกิดเราเล่นเกมครับ นะ แต่ตอนเนี้ย เกมมันเล่นกูแล้ว ไอ้เหี้ยเค กูไปทางไหนกูกลับก่อนแล้วกัน เออ บอกก่อน ป่ะนอนหลังจากนอนเต็มอิ่มมา เราก็มาหาทางไปต่อ ทางไปกูก็หาไม่เจอหาทั่วหมดแล้วเนี่ยฮะ แม่งเอ้ย หรือว่าต้องไปอีกทางหนึ่งวะ ไม่แน่ไม่แน่ไปก่อนไปก่อนอ่ะ กูอยากกูไม่อยากจะสู้กูบอกกูยังจะบอกว่ากูไม่อยากจะสู้อะไรตอนนี้นะไม่อยากจะเสียเลือดเสียเนื้อ มึงมาสี่เหรอ เออ มึงมาสี่ใช่ไหมมึงมาสี่ใช่ไหม ไม่ไม่หวั่น ลิมิต เกินร้อย ชวิงวิ่งวิ่งวิ่งนะช่วงนี้ติดสมุไร ติดสมุไรสองนะ อะชอ อืมหูสั่นหูสั่น โอ้ไก่หลับ เออไก่หลับ อือฮิวก่อนชีวิตต้องฮิว แล้วเกิดมีฮิวเนี่ย โลกใบนี้ก็คงไม่น่าอยู่ครับเพราะว่าตาลายแล้วก็หน้ามืดด้วยครับพอเวลาจะทำกิจกรรมอะไรมันก็มันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วมันหิวไอ้บ้า รีบรีบรีบนะเว้ย เฮ้ยไก่หลับไป เออ กูโดนจังเลย เออกูโดนอีกแล้ว เออ โจมตีแรงมาก มึงโจมตีแค่สิบเอ็ดมึงอย่าตีเลยดีกว่าแค่นั้นอะ เออไอซ์ไอซ์ อาเจ้า แอคแท็กเดียวแอคแท็กเดียว อืม นี้เอาไอซ์ไปกิน ส่งฮอนคูไปเออ เรียบร้อย มา เฮ้ย level up เยสรอ รอเลย level up นี่รอเลยรอขึ้นเลยแล้วมึง นะ แหมทรงผมอย่างกับซุงโกฮังเนี่ยกูชอบมากเลยใช่ไหม โอ้โดนอีกแล้ว อย่าบอกนะเป็นปีศาจบ้านบ้านกูจะ โบกให้เลยบ้านอ่ะ มึงมาสองทางไม่ใช่บ้านไม่ไม่ใช่บ้านแต่มึงมาสองทาง อือเล่นแต่ผู้หญิง ฟันอีกรอบหนึ่งแล้วฟันแล้วทิ้งด้วย จะ limit limit อย่างเดียว limit อย่างเดียว อือ หิวให้หิวตัวเองก่อนหิวตัวเองก่อน เออชวิงชวิงเออทำให้ตายใหม่ โอ้โดนมึงเล่นแต่ผู้หญิงนะมึงนะ เออหิว หิวตัวเองเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ข้างหลังอะข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงอะ หิวก่อนหิวก่อนหิวให้ตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หิวให้ตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะจำไว้ครับ นะ อ่า ทำไมมึงเพิ่มให้กูน้อยจังเลยวะ ไม่ใช่ไม่ใช่จังเลยจุงเบยเลยแหละจุงเบย นะ เออไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องหิวให้กูละ กูวินละ นะไม่ต้องละกูวินละ level up level เจ็ดแล้วผู้หญิงสายฮิว กูไปทางไหนก็ไม่รอดเลย ตั้งแต่ Slender Man อีผอมเนี่ย มึงเล่นกูซะ อือหืออยากปากสั่น เดี๋ยวกูกองลองกลับไปที่เดี๋ยวผมลองกลับไปที่บ้านก่อนครับแป๊บนึง อ่า เดี๋ยววะอันนี้อันนี้ part ที่แล้วไปแล้วดีกว่า เป็นไงบ้างลุงอาการดีขึ้นมา <coughs> อันนี้ผมไอเองนะไม่ได้อ่าน <laughs> ไม่ได้อ่านไอเองนะ เอาตัวเอาตัวมึงซ้ำกันเหรอ มึงทำไมมึงเข้าไปตรงนั้น กูขวางทางมึงก่อน นะมึงไม่ มึงทำอะไรในรถ เข้าบ้านมีอะไรให้ไป เมื่อเมื่อ part ที่แล้วผมเห็นอะไร map map อะ map map เมื่อกี้ แต่มันไม่มี map ให้ดูอะ อ่ะหน้าต่างเนี่ยผมสงสัยมากเลยปีนออกได้ไหม ไม่ได้ เสียเวลาเนี่ย อืม ดูสวนดอกไม้เออ กูยังไม่ save ตอนนี้ครับพี่ผมยังไม่ save ครับพี่นะ โอ้ ไม่แปลกใจอะไรเลยที่กูไม่มีทางไปเนี่ย อือหือ โอ้โหไม่มีทางไปไม่มีทางไปเดี๋ยวกูกลับมา save ใหม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูออกไปก่อนนะ เฮ้ยมาเอาเนี่ยโดนไล่โดนไล่โดนไล่ไล่กูไหมไม่ไล่ด้วย อ่ามึงเห่ามึงเห่ามึงเห่า เห่าครับ พี่คุณเหรอนะ เดินอย่างสบายใจเฉิก <laughs> โอ้ โอ้ ใครวะ ใครริอาจมาท้าทายอำนาจของ พี่โนเนี่ยฮะ พี่โนขึ้นแล้วนะ หิวให้กูด้วย เออพี่โนขึ้นแล้วนะ ปิดเทอมหลายวันเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรครับงานก็ไม่มีนะ <laughs> คนอื่นกระตือรือร้นผมไม่ ผมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะ ใครกระตือรือร้นก็ไม่ใช่ผมอ่ะ อ่าหยุดอยู่บ้านนะ เดี๋ยววันไหนมีงานเกมหรืองานหนังสือเดี๋ยวผมไปนะใครอยากเห็นหน้าตัวจริงหน้าตัวจริงของผมนะหน้าอันสิวๆปุกปรวกของผมนะก็ไปดูได้เลยนะผมชอบเอากล้องมาถ่ายนะ <laughs> ก็เกือบทุกคนที่เอากล้องมาถ่าย เมื่องานเมื่องานเกมปีนี้ผมไปมา ไม่เจอใครเลย เจอแต่พี่จอร์จวีอาโซ ฮ่าฮ่า เอาเจอ บีบีสองคนใครอะเอาเจอ เอา เอ่อ อันนี้แล้วกันเลือกตอบ Yeah sure ให้กูไปหาอะไรวะ กูก็ไม่เข้าใจ <laughs> กูก็ไม่เข้าใจกับมึงเลย ตรงนี้ที่เราตกมานอน มึงระลึกมึงระลึกความหลังกูเหรอ มึงระลึกความหลังกูหรือ มึงนอนมึงเห็นกูนอนในสะใจมากใช่หรือไม่ โอ้โห อือหือสวีไลสวีไล อือหือ ตอนนี้ตัวกูโอ้โหกลายเป็นแค่มดตัวหนึ่ง <laughs> กลายเป็นแค่มดตัวหนึ่งนะ เอฟ เอฟ เซเว่น เออมึงเล่นกูแล้ว กูไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะ เอฟ เอฟ เซเว่น บอกกูด้วยมึงบอกแมปกูมาทีมึง มึงส่งอะไรมาก็ได้ให้กูเนี่ย แต่ทีนี้มึงไม่มีอะไรให้กูทำเลยนะ ถ้าเกิดมึงจะ ให้กูผ่านทางไหนมึงบอกมึงส่งแมปมาให้กูก็ได้นะขอร้อง แม่งเอ้ยไม่มีที่ซื้อ โอ้ ประตูศูนย์เจ็ดนี่ก็เข้าไม่ได้ โอ้หลงทางแล้วครับ นะ อันนี้เออ เข้าไปก่อน หาเด็กก่อนหาเด็กอืม หาเด็กหาเด็กเพราะจะไปยารไนกา ยารไนกา เสียงหื่นมากเลยกู <laughs> เสียงหื่นมากเลยกูนะ โอ้พอละ ต้องขอโทษใน part นี้ครับเพราะ มันหาทางไปไม่เจอจริงๆก็ต้องขอโทษด้วยครับ ต้องขอโทษในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่าผมหา ทั่วแล้วนะ ต้องขอโทษในหน้าที่นี้ด้วยโอเคครับ เดี๋ยว save ก่อน ลืม กดปุ่มไหนกูลืม ต้องขอโทษด้วยนะที่นี้ครับว่าเออ ผม ผมลืมจริงเพราะว่าผม เล่นมาเล่นมาเกือบทุกครั้งอ่ะผมไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้กับผมนะหรือว่าผมต้องรอ map ใหม่ หรือเปล่าหรือว่าเราต้องรอโหลด ตัวอื่นมาเพิ่ม ก็ไม่ค่อยแน่ใจครับก็ ต้องต้องขอโทษในที่นี้ด้วยครับโอเคครับ ก็จบไป part ที่กับ part ที่หกที่ไม่รู้ทำไม นะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ กันบูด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  โอ้ย โอเคบายเจอกันไม่ใช่ต้องการสวัสดีจ้า